ที่นอนปิกนิก
โน
เอาไหม
เอาไหมลูกข้าวกล่องยี่สิบห้าบาทค่ะ
ไม่ ยังไม่หิวเลย
มีลาบเป็ดอยู่นะลาบเป็ดยี่สิบห้าบาททุกกล่องลูก ห้าทุกกล่อง
อันนี้อิหยังครับ
เผาทะเลลูก
ซาวห้าบาทแม่นบ่
แม่นค่ะเผาทะเลนี่มีหมูสับ ข้างหลังหมูสับ มีไก่ทอดมันไก่ หมูแดงยี่สิบห้าเหมือนกัน อันนี้บลูก
เราจะเอาไหม
อืม
อ่ะ ไปไหมลูก
จ่ายดิ
มี
ทอดก็มีนะพ่อลาบปลาตองนี่ด้วยค่ะ
เหรียญไหม
มี
ลาบเป็ดลาบปลาตองค่ะ ถุงละเก้าค่ะ อืมปลาตอง
ไม่ได้ปะตอง
ปลาตองมีลาบเป็ด
น่าจะไป
ลาบปลาตองนี่ลาบสุกแล้วแม่นบ่นี่
ค่ะลาบสุกแล้วฟัก ลาบ เก้าบาท
เดี๋ยวแป๊บ
ลาบเป็ดทั้งหมด ลาบเป็ดเจ้าค่ะหมกไข่ปลากับเจ้า ค่ะ
เดี๋ยวรอเงินทอนก่อนห้าบาท
ลาบปลาตองลาบเป็ดพ่อเอาอืมปลาตอง ไข่ปลาอันนี้ลาบเป็ดพ่อ
เดี๋ยวไอ้อันนี้เก็บเก็บไว้เลยก็ได้
อ้าว
ไอ้ไม่ลูก
เอามา
ไอ้เมื่อกี้จ่ายไปสามสิบครับ
อ๋อบอกลูกอ๋อเดี๋ยวแม่ยังไม่ได้สอน
ถ้าคันเอาอีกกล่องหนึ่งอันบ่ต้องทอน
เอา
กล่องละกล่องละซาวห้าแม่นบ่
แม่ลูก อะไรไหนอีกลูกเอามันใส่นี่บอกลูก
มัน
อ๋อไปเซเว่นเหรอฮะ
จะเอาวางไว้ไหม
เหนื่อยไหมตัวเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ฮะ ไม่เมื่อย
เอาสิถ้าไม่เหนื่อยก็เดิน
มีชมพู่ด้วย
ดูได้นะคะ
นี่เหรออำนาจเจริญ
ใช่
<chuckles>
จะให้เป็นจังหวัดไหนล่ะ
เหมือน เหมือนที่ตัวเคยบอก นี่เหรอสุราษฎร์ หรือว่านี่เหรอคนใต้
อืมจะให้เป็นจังหวัดอำนาจเจริญจะให้เป็นจังหวัดไหน
เฮ้ย อะไรนั้น
กบ
เออ
อันนี้เรียกว่ากบ กบภาคอีสานเป็นแบบนี้แหละ กบ
ไปเถอะ
กบถุงละจักบาทนี่ครับ โอ้ ครับ ไป เดี๋ยวตัวเองแวะกินข้าวที่เซเว่นก่อนเนาะ
ข้าวเหรอ
กินง่วง
น่ะ ตลาดสดเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ นั่นขายหมูกัน เออ แล้วก็ผ่านโรงพยาบาลมาแล้วด้วยนะ อยู่ตรงนู้นแหละ อยู่สุดเลย ห้างทองเยอะอยู่นะ กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมงยี่สิบแปด ตัวถ่ายให้เขาหน่อย ถ่ายตอนเดิน ยิ้มอะไร
เปล่า
ไหนดูว่าเซเว่นอยู่ตรง
เซเว่นก็อยู่ข้างซ้าย แต่ว่ายังไม่ถึง
มาแล้ว แต่ว่าก็เซเว่นอยู่
อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่นี่ไง เขาเคยกินอยู่
ไหนอะตัวเซเว่น
นู่
อ๋อโอเค
ไก่ทอดหาดใหญ่
เมือง
มาเร็ว
เอ้ย ปิดแมสดิ
ๆ เร็วๆหิวข้าวแล้วเร็วๆรีบๆเดิน อยากไปนั่งกินดูโทรศัพท์แล้ว
อ่า สรุปกี่กล่องนะ
สองกล่อง
เออ
ก็ไปนั่งกินเฉยๆแล้วก็ไปซื้อกาแฟมากิน ไม่งั้นมันง่วง
ชูหน่อยดิ
นะชูแล้ว
โอเค อันนู้นมีโรงเรียนด้วยเหรอ ป้ายสีเขียว โรงเรียนเจริญวิทยาเหรอ
ใช่
วันนี้เปิดไหม เปิดแหละ
ไม่เปิดเพราะว่าเขาปิดเทอมกันหมดแล้ว
ถ้าเบียร์กับบาสมาด้วยนะ
ก็มาได้แต่แต่ต้องมีตังค์
อืม เอ้าก็ต้องมีแหละ
ไม่ได้ว่าอะไร
ถ้าไม่มีจะมาได้ไง
ขนาดตัวไม่มีตัวยังมาได้เลย
โอ้
ต้องยืมคุณแม่นะถ้าอยากมาด้วย
ระวังเห็นหน้านะ นั่นมีศาลาด้วย ศาลาประจำโรงเรียน
เลยแล้วก็จะกระเป๋ามาไว้ตรงนี้
ตำบลอะไรวะ
ตำบลบุง
บึง
บุง
โห ดูดอกไม้ดิ สีสดมาก อันนั้น อ่ะ แวะเซเว่นอีก ตามเคยแหละ
ที่ห้องเราอยู่ในการการอยู่ห้อง
จะไปน้ำไอเกีย
อะไร
หาที่กินก่อนนั่งกิน และนั่งนี่
ไอเกียรบ่ได้อยู่ร้านเด้เอฟซีไอเกียรมานอนที่ มานอนอันไอ ไปกับไอเกียรไอเกียร
มันยิ่งไม่มีเลยนะ ขายอยู่ที่อำนาจเจริญ ทั้งกรุงเทพอำนาจไทยเซเว่นแล้ว นั่งกินตรงไหนอะตัว
ลองดูลองดูที่นั่งนั่งที่นั่ง ต้องกินตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเลิกอัดก่อนนะ กินข้าว แล ข้าวมันไก่อำนาจ หกโมงสามสี่ กินก่อนนะ
เอาไหมเนี่ย
เอาทิ้งเลยก็ได้
เนี่ยนะ
เดี๋ยวดิยังกินก่อน
เออ ยังเหลืออยู่กินให้หมด ไม่หมดก็กินไก่เลย
อ่า อันนู้นวัดอะไรอะตัว
เออวัดสำราญ
วัดสำราญเหรอ ก็อัดเท่านี้ก่อนนะ ไปแล้ว